แข็งมากค่ะแข็งมากหั่นยากมากเลย แต่การทำ Shopgenic ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนี้นะคะ Shopgenic คืออะไรคะคือสังกัดของ TikTok นะคะ ถูกต้องตามกฎหมายเป็นการทำงานออนไลน์ระบบใหม่นะคะ ผ่านแอป ถามว่าเริ่มจากที่ไหนในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเขาสำเร็จกันมาแล้วนะคะเนาะในยุคโควิดระบาดในประเทศจีนก็เช่นกันนะคะเขาสำเร็จกันมาแล้วสำหรับประเทศไทยเป็นบริษัทแรกนะคะที่นำระบบใหม่แบบนี้มาใช้ แล้วก็เป็นบริษัทแรกของอาเซียนด้วยนะคะ ในการทำงานแบบนี้นะคะ อยู่บ้านอยู่ห้องน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ในครัว เราก็สามารถทำงานออนไลน์ได้นะคะ สะดวกสบายนะคะ ทุกคนมีรายได้ 4 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็คือการใช้จ่ายผ่านแอป Shopgenic แล้วได้เงินคืนนะคะ ช่องทางที่ 2 มีการสอนปักตะกร้าแบบใหม่นะคะ ช่องทางที่ 3 คือการโปรโมทแอปแบบที่พากำลังทำอยู่นะคะ ช่องทางที่ 4 คือการรีวิวสินค้านะคะ อันนี้เป็นการทำงานแบบใหม่ระบบใหม่สำหรับประเทศไทยเราหลายคนคงจะยังไม่รู้จักและก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นพาขอแนะนำทุกคนเลยใครสนใจจะหารายได้นะคะ ออนไลน์สมัยใหม่เลยนะคะ สามารถนะคะจิ้มลิงก์แอป Shopgenic ไปได้เลย ตรงข้างบนช่องพาตรงนี้บรรทัดที่ 3 นะคะ ตรงนี้ก็คือแอป Shopgenic นะคะ จิ้มไปลงทะเบียนใส่รหัสสมาชิกลงไปถึงจะผ่านนะคะ 8419902 นะคะ เป็นรหัสสมาชิกของพา เพราะระบบเขาตั้งมาจะต้องมีรหัสสมาชิกเท่านั้นนะคะ ถึงจะลงทะเบียนสำเร็จได้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวพาจะเป็นคนดูแลเองนะคะ พาคือนักสู้ชีวิตนะคะ ใครปรารถนาที่จะมาอยู่ใกล้นักสู้ อยากจะมีพลังนะเข้ามาเลยค่ะ พาจะดูแลคุณค่ะนะ เชื่อมือนะคะ พาจะดูแลคุณค่ะ สนใจเข้ามาฟังรายละเอียดได้ที่ห้องไลฟ์ของพานะคะ ช่วง5โมง9นาทีถึง1ทุ่มตรงนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีเดินไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะคะ สู้ๆ